ไนท์บาซ่านะคะ ถนนคนเดินที่จางเจียเจี้ยยามค่ำคืนนะคะ กลางวันเราเที่ยวหุบเขาอวตารนะคะ เที่ยวที่แกรนด์แคนยอนแล้วก็สะพานกระจกนะคะ ส่วนกลางคืนก็มาเดินที่ไนท์บาซ่าค่ะร้านนวดที่นี่จะเยอะมาก เนื่องจากว่าเส้นทางท่องเที่ยวเป็นอะไรที่ต้องเดินนะคะ เพราะนั้นก็หลังจากท่องเที่ยวเสร็จแล้วก็มานวดเท้ากันค่ะ สตรีทฟู้ดค่ะ ที่จางเจียเจี้ยค่ะ คืนนี้เราพักในเส้นวนอุทยานค่ะ แล้วก็มีถนนคนเดินยามค่ำคืนค่ะ ชาวบ้านชาวเมืองมาจับจ่ายใช้สอยมาทานอาหารข้างถนนมานวดนะคะ มีมัสซาจนะคะ คอบ่าไหล่หรือว่านวดเท้านะคะอารมณ์เหมือนผัดไทยเลยค่ะ
อืมกลิ่นหอมมาก
น่าทานมากเลย เผาเชือก
นี่ก็เป็นเครื่องปรุงนะฮะที่เจอทุกเช้า
เหมือนผัดไทยเลยค่ะ
你就坐那旁边那个，煎煎的时候要有油，知道吧？Hello。
สำหรับของฝาก ขนมท้องถิ่นค่ะ ของฝากนะคะ ประมาณอารมณ์ของตุ๊บตับ คองแคง แตงเมค่ะ นะคะ แล้วก็ขนมคอเป็ด
อันนี้ผู้ร่วมทริปนะครับ
นี่เกิดเกิดเกิดยืนยืนดูเรามันทุบบอกพอดีวันนี้ไม่ทุบโอ้โห บอกทุกทีทุบ เขาเขากำลังตั้งเวทีอยู่ เออบอกว่าทุกทีทุบพอวันนี้
อืมกำลัง รอชมการแสดงกันนะครับ <laughs> เออ
เอาแล้ว คือแกนโชว์โอ้ย
เออ ฮะฮะฮะ กองเชียร์นะครับกองเชียร์ <laughs>
นะ
สลับกันนะเออ
ระบายอะไร อั้นอะไรไม่ระบาย
ระบาย <laughs> เออ เสียงคนพากย์เออ <laughs> เออ แรงอีกแรงอีกเออ คนเชียร์คนเชียร์ <laughs> เออ เออ เออ
อันนี้เป็นปิ้งย่างนะคะ ปิ้งย่างประมาณว่าหม่าล่านะคะ เขาจะโชว์รายละเอียดเลยค่ะว่าไม้ละห้าหยวนสิบห้าหยวนยี่สิบหยวนนะคะ ราคาค่อนข้างชัดเจนตรงไปตรงมาค่ะ น่าสนใจค่ะ น่าท่องเที่ยวค่ะ อันนี้เป็นร้านมุสลิมเลยนะคะ มุสลิมแท้ๆเลยค่ะ เป็นไก่กับเนื้อค่ะ ดูหยกเหมือน ตอนนี้กำลังผลิตในส่วนของกำไลจี้สร้อยนะคะ ที่เกี่ยวกับหยกแล้วก็หิน โชว์กรรมวิธีการทำอะค่ะแล้วก็สามารถซื้อได้เลย
ผลไม้ แล้วเม็ดมันกลายกลายมาเป็นกลายมาเป็นนี่นี่
เม็ดอะไรนะฮะ
เม็ดกลายเป็นหิน
เม็ดผลไม้กลายมาเป็นเนี่ยกลายมาเป็นเนี่ยเนี่ย
อ๋อเกิดจากเม็ดผลไม้เหรอครับ
ใช่เนี่ยคือผลไม้นี่ไง
อ๋อ
แล้วกลายมาเป็นอันเนี้ย
เมล็ดเขา แล้วมันคือเมล็ดอะไร
เฮ้ยมันเจ๋งมันเจ๋งอ่ะเนี่ยออกมาจากอันนี้ไง
อ๋อใช่ถามเขา
เราก็ทำทำเป็นเครื่องประดับอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ว่าทำเครื่องประดับแข็ง
นี่เจียงสมะ
ไม่ดื่มเหรอวันนี้
เจเกอร์เจียงสมะ
ดื่มดื่มไปแล้ว
อ๋อ
เนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
ชื่ออะไร
อ๋อ
อ๋อชื่อเปล่าเลย
เนี่ยอันนี้ไป ผลไม้กลายเป็นสร้อยคอ
ผลไม้
นี่ก็กับคณะทัวร์ของเรานะครับ เดินชมวิถีวัฒนธรรมไปเรื่อย
ดูผลไม้ค่ะผลไม้ท้องถิ่นสดๆนะคะ ลูกพลัมค่ะแล้วก็พุทราช็อกโกแลต ทับทิม จริงๆป้าอยากได้ทับทิมนะ
อูด้งน่ากินมาก
มาฝั่งนี้ด้วยนะฝั่งนี้เสร็จก็มาฝั่งนี้ ทาโกยากิก็มี
หอมมากกินมาล่าแท้ๆเลยฮะ
ระหว่างถนนคนเดินนะคะที่ได้ feel ดีมากๆก็คือชาวบ้านมาขายของเองนะคะ ส่วนของตัวผลไม้ นะคะกับบางชนิดที่เป็นพืชแล้วข้างในเนี่ยค่ะเมล็ดแข็งแต่เบานะคะเอามาทำเป็นจี้สร้อยค่ะนะคะเพิ่งเคยเห็นค่ะที่นี่ก็เพิ่งเคยเห็นนี่ก็ผลไม้ตอนแรกเราคิดว่าหยกนะคะสวยงามมากค่ะ นะคะเชี่ยเชียเนี่ย เนี่ยค่ะ มาจากผลไม้กับไม้ค่ะ นะคะผลไม้กับไม้นะคะ เป็นสร้อยเป็นกำไลที่สวยมาก เส้นละยี่สิบหยวน ผลไม้ท้องถิ่นค่ะนะคะ มีพุทราแตงกวาเชอรี่นะคะมังคุด ลูกไหนอร่อยมากค่ะองุ่นองุ่นอะไรนะพี่ชี
องุ่นไซมัสครับ
องุ่นไซนะ เนี่ยผลไม้ท้องถิ่นทั้งนั้นเลยค่ะ น่าทานมากค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นชาวเขาดูคนขายก็รู้ว่าเขาเป็นชนเผ่า ส่วนร้านนี้เป็นชาค่ะ ร้านนี้จะเป็นชานะคะ ชาทั้งนั้นเลยค่ะนะคะ
ขอลองชิมได้ครับลองลอง
ซึ่งดูหน้าน้องก็ส่วนใหญ่น้องจะมาจากชาวเขาค่ะ YouTube YouTube
อ่า ชิมชานะครับหอมไหม
เชี่ยเชี่ยเนี่ย ชิมชาจากชาวเขาค่ะ
ไม่เป็นไรครับ <laughs>
ฮ่า 好的，谢谢你。ผู้คนนะคะค่อนข้างที่จะเหมือนกับคนชนบทบ้านเราเลยค่ะ จิตใจดีงามมีน้ำใจ แล้วก็ service mind สูงมากค่ะนะคะน่าเที่ยวค่ะ ไม่เหมือนกับเมืองใหญ่ๆ เช่นปักกิ่งนะคะ ที่นี่คนจะค่อนข้าง friendly นะคะ มากันนะคะ
ระวังรถด้านหลังนะครับ
จางเจียเจี้ยค่ะ นี่คือดูนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์จากเม็ดนะคะ เม็ดบัว นะคะ เม็ดบัวนะคะ
อ๋อถือขึ้นได้ครับอ๋อ
อ๋อค่ะ
thank you <laughs> จับขึ้นได้
เมล็ดบัวนะลูก เขาเอาเมล็ดบัวค่ะ มาทำเป็นกำไลเป็นสร้อยค่ะ เมล็ดบัวแท้ๆเอามาทำเป็นกำไลแล้วก็เป็นสร้อยค่ะ นะคะ เอาดอกไม้นะคะ ซึ่งเราเคยเห็นคุ้นๆนะคะ แล้วก็มาตัดแต่งนะคะ ก็ทำเป็นกำไล นี่เบามากนะคะ เป็นลูกเป็นเมล็ดนะคะ เป็นเมล็ดนะคะ เป็นเมล็ดพืชชนิดหนึ่งค่ะ ซึ่งพี่นิดฟังแล้วไม่ค่อยเข้าใจ
อันนี้อันนี้ฟักข้าวบ้านเรานะครับ นี่
ที่นี่เรียกว่าแตงหยาง
วิธีทานนะฮะ
กล้วยกับท่านผู้ชมที่ชาวเขาเอาลงมาขายค่ะ บ้านเราต้องแขวนนะคะ ที่เนี่ยตั้งได้เลยอะค่ะ กล้วยตั้งได้ค่ะ กีวี ลูกพลับ สาลี่ แล้วก็ท้อสดค่ะ ลูกท้อสดจะอร่อยมากค่ะ อันนี้คือกล้วยปิ้งค่ะ
ครับ
ประมาณคือเต้าทึงค่ะคุณผู้ชม นะคะ เต้าทึงจางเจียเจี้ยค่ะ เป็นเต้าทึงค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ ถ้วยละสิบห้าหยวน เจ็ดสิบห้าบาท
就能吃到正宗的长沙经典臭豆腐。我们的臭豆腐绝不添加任何化工材料，就能吃到正宗的长沙经典臭豆腐。我们的臭豆腐绝不添加任何化工材料。